แล้วไปเนี่ยอัน
หืม
แล้วไป
ตัดออกแล้วมันพอดี มันยาวโพด
โอ้ยฝนกาตกฝนกาตก ยื่นจึหมด
ตัดออกเบิดแล้วล่ะ นี่
อันนั้นมันยาวบ่
ยาวตัดออกมันพอดี
เออ
เอาใส่ในถังโลด
<laughs> ยังกัด
มันจะเป็นหนู
เอา
เอาไปส่งให้ไผแน่นี่
เอาไปเข้าเจ้าพุ่นละในบ้านพุ่นน่ะ ห้าอัน
เอาไปไว้บ้านยายก่อนบ่
แมน
เดี๋ยวเพิ่นจะมาเอา
แม่นเราจะบอกอันเข้าเจ้ามาเอา อ่าอันซ้ำนี่กับพ่อนี่ โอ้ยหากมันก็เกิดดีแต่ยานมึงดูพุ่นน่ะ
โอ้นี่หักหลายเด้
เออ
ติดง่ายเด้นี่
แมน
นี่แหละก็สิดี
เออ อึ๊บโอ้ยจืดหมดเลยฝนตก
เอา
มา อึ๊บ อือ
นี่แหละ เปื้อนฝนก็ตก
เอาไว้นั่นเตียนั่นบ่เก็บ
ไว้นี่ก่อน
บ่เก็บกันไว้พุ่นเต
ไว้นั่นก่อน
เออเอา เดี๋ยวไปล้างมือก่อน มือเปื้อน เจ้าเบิ่งดู เจ้าเบิ่งดูอันซื้อผู้ใดเนี่ยที่เขียนไว้
ฮะ
ซื้อผู้ใดแน่ที่เขียนไว้
เขียนไปใส่
เอ้าเจ้าสมมุติว่างไว้ใส่สนะ
ไว้ในสมุดนี่บอกเขียนไว้ นี่บ่เล่มนี่บ่
เออเล่มนั่นล่ะเบิ่งดู ซื้อผู้ใดแน่
วางใส่เนาะบัดนี้เนาะ อ๋อ
เอ้า เห็นเจ้าหาหยัง ข้อยเห็นเจ้าก้มหาตั้งโดนพุ่นเด้นี่
หาแว่นตาไหม
บอกให้เบิ่ง บอกให้เบิ่งสมุดรายชื่อแหม
หาแว่นตามันอ่านบ่เห็นดอก
หาแว่นตา
เออ จักวางไว้ไส นี่ก็กล่องเปล่าเลยมึงบ่เห็นหรอนี่ แถวนี้ก็บ่มีในกล่องนี่ก็บ่เห็นนี่
โอ้ยหาจังไหนมันก็บ่เห็นดอกกันหาจังซั่นน่ะ
จักเหี่ยไส อิหยัง
นั่นเดแว่นตาน่ะน่ะ
โอ้
โอ้ยอยู่ทั้งหัวไปเลยมันสิหาเห็นบ่ล่ะเนี่ยอัน โอ้
ได้ล่ะอยู่ไสเกาะหน้าใด
นั่นละ
นี่ติ
แว่นตาเอาข้างไว้ทั้งหัวหาจังไดก็บ่เห็นดอกเบิ่งดูมีจักคน
ลืมข้าว หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ
พอดีบ่ล่ะ
พอดีพอดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าพอดีหาคนครบอยู่ตัวนี้
เออนั่นละ เงียบไว้ดีๆบัดนี้แว่นตา
อืม
ไปให้นี่ อุ้ยพ่อใหญ่ข่อยเอ้ย แต่ละมือแต่ละเว้น <laughs> นี่หยังจะลืมแว่นตาขนาดนั้น
ลืมข้าวเนาะ